ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดละเพื่อแปดนี่มั้งแปดละพี่ฮันนู่นฮันนี่เลยพี่ฮันนู่นเลยหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดแปดมาเปิดเป็นปุ๊บปุ๊บเข้าขานี่มานี่ขานี่ขาหนึ่งขาหนึ่ง
ขาขวา
ขาขวาปุ๊บขามาหลังเอาขาขวามาหลัง
ขวาถอยถอยขวา
ถอยหลังขาขวาถอยหลังปุ๊บแปดปุ๊บเอามาเหมือนมือมาหนึ่งสองสามเราขายังนี่ ขาทางไหนนี่
ซ้าย
ขาซ้ายถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีกแล้วก็ย้อนย้อนเนี่ยเห็นไหมวะแล้วก็นี่มานี่
ถอยอีก แล้วก็เนี่ย
สามสี่อย่างเงี้ยเอาขานี่มานี่ขานี่มาอีก
ขาอีก
ขานี่ขา
ขาอีกสี่เทื่ออีก
เทีย ขานี่ถอยหลังอีกขาถอยหลังอีกแล้วก็มานี่ปึ๊บึปึ๊บปึ๊บแล้วก็ขาขวาขึ้นมา
หน่งสองสามจะเร็วไหน
เอากันหนึ่งสองสามเนี่ย
หนึ่งสองสามนี่สิ
หนึ่ง จ้า
ว่าสี่นะ
หนึ่งสองสามแบบนี้ขาขวามานี่
ไปอีก
แล้วก็มานี่คือกัน
หนึ่งสองสาม
เราต้องใส่รองเท้าเรานะคะ เล่นกล้องเล่นกล้อง
ถ้าตดฉันจะตดนั่งนะ
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอา
ของกูผู้ของดี มีปางกู ผู้ควร เมือง
เอาไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ถัดมาคือบ้านถิ่นจากแดนดินเคยรุ่งเรือง
เจ็ด สาม
ร่องรอยความรุ่งเรืองพูดความซอยแหล่งโบราณอุดสู
สี่ ห้า หก เจ็ด่
ผู้ความดีสืบประเพณีครั้งก่อนการ
แปด สอง สาม
ผู้แส นบังไฟล้านทรงสืบสานเหตุห้อยมีเมืองช้างเรื่องเราขานแหล่งโบราณนักคดี
สี่ ห้า หก เจ็ด
ร่องรอยแนววิถีชีวิตชนคนอีสาน
นิคมพัฒนาบนภูผามีตำนานเกิดก่อหอสวรรค์อยู่บ ชันทิพย์พิมานบ้านพ่อถิ่นเชิงภูสกายวอล์กหลวงปู่หลักฐาน ผู้คนล้วนเบิกบานภัตตาหารกุ้งปลามี โคกใหญ่บึงติดน้ำแสนชุ่มฉ่ำในวารี
เร็วพี่เลยมาเลย
หาดขาวนอนยาวมีประเพณีเล่นสงกรานต์ย้อนเรือแสงเรือเรืองเกิดเป็นเมืองสองประสานคูน้ำเด่นตระการผาดากันปั้นแต่
สาม สี่ ห้า หก เจ้าทั้งกองเจ็ด แปด
งมา
หนึ่ง สอง ตั้งวงสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โนนเมืองหลวงปู่สายคนหลั่งไหลกราบบูชา ตามรอยองค์พุทธา
ห้า หก
เดินสายธรรมนำความดี
เจ็ด แปดอ้าวย้อน
โคกม่วงสุดสะอ่อน
ย้อนดักลงน้ำย้อนดักลงน้ำเขาจะงามเอ
ชวนน้ำคลองล้นวารี
อขยับดักลงด้วยจะจำ
หากให้มีของดี
เอาก้าวหน้าก้าวหน้า
แหล่งวิถีสะพานเชื่อมใจ
สวย
สุดท้ายคือโนนสังจุดศูนย์กลางเกี่ยวกันไว้
เอาขึ้นบน8 4ครั้งหนึ่ง
ศาลหลักเมืองศูนย์รวมใจหลวงพ่อใหญ่ ช่วยคุ้มครอ
ตั้งวง8ครั้ง 3
ง
4 5 6 7 8
โนนสังเอ๋
4 5 6 7 8
ย สะออนแท้เดสะออนคักเดสะออนพื้นเพและวิธี คน